จุดขายของ ริมทางหลวง เส้น24อีก16กิโลถึงหนองกี่ มี สินค้าหลากหลายชนิดกุ้งจ่อมปลาจ่อมหนังงัวต้มปลาล่าส้มตำ เสาวรส ปลาเค็ม เยอะแยะแล้วแต่คนอยากจะกินข้าวสารก็เยอะ จิ้งหรีดก็มี หม่ำเนื้องัวหม่ำหมู
Total distance 49 kilometers. Workout out for a total of 5 hours 10 minutes 8 seconds.
เห็ดโคน
Pace for the last kilometer
หน่อไม้
12 minutes 46 seconds.
โอ้ยาวเหยียดเลย แผงขายของ หนังควายต้ม เป็นที่นิยม โอ้ถนน เป็นหลุมขนมครก ขับขี่ด้วยความระมัดระวัง เห็ดโคน ดักแด้จิ้งหรีดไข่ ไอ้ยากินเป็นหรือเปล่าเนี่ย อ้าวมีไข่มดแดงด้วย อ๋อหน่อไม้ดอง คืนนี้จะนอนที่ไหนยังไม่รู้ แต่คาดว่าน่าจะเลยหนองกี่ไปสัก10 กว่ากิโล หลักกิโลยักษ์ กรุงเทพ339กิโล เบตง 1,531 กิโล มาเลเซีย 1,799 กิโล อบต.หัวถนน โอเค